สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ วันนี้เป็นของวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ชุดนี้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งบนล่างนะคะ สถิติย้อนหลังเนี่ย 7 งวด ไม่ค่อยได้ลงนะคะสำหรับชุดนี้พอดีมีสูตรที่มันแบบ ตรงเด่นชนเด่นเราก็จับไปใช้ชุดเด่นอะไรหมดแล้วเนาะอันนี้พอดีมันมีชุดหนึ่งที่ตรงกับเลขเด่นด้วยนะคะ แล้วก็เดินดี 7 งวดนะคะ เป็นเลขเด่น บนล่างนะคะ ย้อนหลังเนี่ย 7 งวดก็จะเริ่มคำนวณวันที่ 22 มิถุนา สูตรที่ใช้นะคะ มันก็จะเป็นสูตรหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ แล้วก็หลัก 10 เฉยๆนะ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่นะคะ ตัวนี้ไม่มีตัวคูณนะคะ เขียนเกินมาเฉยๆเนาะ ก็ตามนี้นะคะ สูตรก็จะเป็นหลักพันคูณ 2 หลัก 10 หลักหน่วยนะคะ บวกด้วย 1 เริ่มคำนวณงวดนี้เลย 22 นะคะ สูตรแรกเนี่ยวันที่ 22 หลักพันของเราก็คือเลข 2 นะคะ2คูณ2มีค่าเป็น 4 สูตรรอบนี้วางไว้ด้านบนนะคะ ใช้สูตรเดียว ตัวที่ 2 รอบนี้คือหลัก 10 ก็คือเลข 9 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ คือเลข 5 บวกด้วย 1 ทีนี้มันก็จะได้เป็นตัวเลข 4 นะคะ บวกด้วย 9 เท่ากับ 13 3 บวกกับ 5 ได้ 8 นะคะ 8 บวก 1 ก็ได้เลข 9 วันที่ 25 นะคะ งวดถัดไปเนี่ยออกเป็น 9905 รอบนี้เนี่ยไปตรงที่หลักนี้นะคะ หลักพัน งวดที่ 2 เนี่ยหลักพันรอบนี้คือเลข 9 นะคะ คูณ 2 9 2 ได้ 18 แล้วก็หลัก 10 รอบนี้คือเลข 0 หลักหน่วยนะคะคือเลข 5 บวกด้วย 1 นะคะ ก็จะใช้ตัวเลขเนี่ย 8 นะคะ บวกด้วย 5 เท่ากับ 13 3 บวกกับ 1 ก็เป็น 4 นะคะ ได้เลข 4 ออกมา วันที่ 29 ผลที่ได้เนี่ยมันคือ 4 4 1 3 แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะมีหลักพันนะคะ กับหลักร้อยเนี่ยได้ 4 ทั้งคู่ มันก็จะเข้าไปที่พันแล้วก็ร้อยนะคะ งวดวันที่ 29 นะคะ สูตรเหมือนเดิมก็คือใช้หลักพันใครไม่ทันสูตรตรงไหนจดได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาเทียบการคำนวณดู หลักพันก็คือเลข 4 4คูณ2ก็เป็น 8 หลัก 10 คือเลข 1 หลักหน่วยนะคะคือเลข 3 บวกด้วย 1 เราใช้เลข 8 นะคะ บวกด้วย 1 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวกกับ 3 เท่ากับ 12 2 บวกกับ 1 ได้ 3 วันที่ 2 นะคะ 3 2 2 0 รอบนี้ไปตรงที่หลักพันนะ งวดต่อไปนะคะหลักพันรอบนี้คือเลข3 3 2ได้6หลัก10คือเลข2หลักหน่วยรอบนี้เป็น0นะคะแล้วก็บวกด้วย1 6บวก2ได้8นะคะ8บวกกับ0ได้8 8บวก1ได้9 6กรกฎานะคะ0 0 9 5รอบนี้ไปเข้าที่หลัก10นะคะ สูตรชุดนี้มันไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะเป็นบนหรือล่างมันเป็นเด่นบนล่างรวมมาเลย มาดูงวดนี้นะคะหลักพันคือเลข0 0คูณ2เป็น0หลัก10คือ9หลักหน่วยคือ5บวกด้วย1นะคะ9บวก5ได้14 14บวกกับ1ได้15เป็นเลข5ตัวเดียวนะวันที่9ผลออกเป็น9959ตกที่หลัก10นะคะสำหรับงวดนี้ มาดูงวดต่อไปนะคะหลักพันคือ9 9 2ได้18หลัก10คือ5หลักหน่วยคือ9นะคะแล้วก็บวกด้วย1 8บวก5ได้13 3บวกกับ9ได้12นะคะ2บวกกับ1ได้3งวดวันที่13 6 5 4 3นะคะรอบนี้ไปตกที่หลักหน่วยนะเราไม่ค่อยเห็นหลักหน่วยเนาะเพิ่งเจองวดแรกนะคะที่ตกหลักหน่วย เอามาดูงวดต่อไปนะคะหลักพันคือเลข6 6 2เป็น12หลัก10คือ4หลักหน่วยคือ3นะคะแล้วก็บวกด้วย1 2บวก4ได้6 6บวกกับ3ได้9 9บวกกับ1ได้10ได้เลข0นะคะวันที่16เป็น0187รอบนี้ไปตกที่หลักพันนะคะ งวดนี้เลยนะคะแนวทางของงวดหน้าหลักพันรอบนี้ของเราเป็นเลข0ก็คือ0คูณ2ก็ได้0หลัก10คือเลข8หลักหน่วยคือเลข7แล้วก็บวกด้วย1นะคะคงที่ ใช้8บวกด้วย7เท่ากับ15 5บวกกับ1ได้6ตัวนี้เป็นเลข6ตัวเดียวนะคะ ถ้าเท่าที่ดูจากการคำนวณเมื่อสักครู่นะคะส่วนใหญ่มักจะไปตกเลขหลักล่างเลขล่าง ก็คือหลัก อะไรหลักพันหลักร้อยนะคะอย่างรอบนี้คือหลักพัน พันร้อย พัน มีรอบนี้ตกหลักสิบหลักสิบนะคะมีหลักหน่วยโผล่มา แล้วก็กลับไปที่หลักพันอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรนี้เนี่ยมันเป็นสูตรที่มาได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้วนะคะก็สามารถเอาไว้เป็นเลขวิ่งเลขเด่นของงวด หน้าได้เลยนะคะวันที่20กรกฎาคมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สรุปจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ